เนี่ย
สรุปแล้วเนี่ยคือสองสาวเนี่ยถูกหลอกใช้ ถูกน้องชายหลอกใช้
เนี่ยเหมือนเข้าฟิตเนสเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เห็นไหม
เนี่ยยกเวทเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ข้างละสองสรุปแล้วเขาคุยไปคุยมาเราเล่นช่วยเขายกจนเสร็จเลย มีชมด้วยนะว่าแข็งแรงเก่งดูสิพอถูกชม
แล้วก็ทำท่าฟิตเนสเนี่ย
ก็แบบ
อือ
เนี่ยน่ะเห็นไหมเห็นไหม
อือนี่นี่ นี่อือ
แถมได้งานอีกต่างหาก
เอ้าตกลงวันนี้ไม่ต้องไปวิ่งเลย
อือ
ไม่ต้องไปวิ่งวันนี้
เมื่อเช้าวิ่งแล้วไง ตอนนี้เอากำลังแขน
นี่ เดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวนี่จะถึงเนี่ยเดี๋ยวไปยกให้สองไงเอามาทีละสองก็ได้เนี่ย เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยเอามาทีละสี่แต่มือไม่ว่างไงเอามาทีละสองหรือสามได้เดี๋ยวลองดูนะ เอาสองดีกว่ามั้งเดินมาสองรอบก็ได้ เนี่ย เยอะเลยค่ะนี่สงสัยจะต้องได้โอ้ยมดกัดเดี๋ยวนะโอ้ยมดเยอะเลยอะมดกัดเดี๋ยวนะ มดกัดมดกัดเดี๋ยวกัน ตายแล้วเจอมด
อะไร
มดกัดมดกัด ตายแล้วมดกัดมดแดงมดไฟ
ใช่เหรอ
ใช่ใช่เนี่ย อุ้ยทำไงเจ็บอ่ะมดกัด
อืม
นะมดแดงกัดอะทำไงอะ
ไหนอ่ะ
เนี่ยนี่มันมีมดแดง
อ๋อ
ทำไงอะมันกัดอยู่ตอนเนี้ย
ใช่ใช่มีมดอันนั้นอ่ะมีมด
มัน หาย กัดยัง
กัดแล้ว
ก็ไม่เป็นมันเป็นอดีตไปแล้ว
นะ
มันอดีตไปแล้ว
มันจะไม่ใช่มันยังเจ็บอยู่อะดูรูปให้หน่อยเดี๋ยว ของแกมีมดนี่ เดี๋ยวมันจะเข้าไป มันยังแสบอะปวดเลยอะหลิวทำไงอะ เนี่ยมดกัด เนี่ยแดงเลย แดงแล้วเนี่ย
ไม่ได้หยิบไอ้ยาทามาด้วย
เอาเลยค่ะ มดค่ะมดแดง ฮะไม่มีไง
มดมันมี
ฮะ
เข้าฟิตเนสครับฟิตเนส
ฟิตเนส
ฟิตเนส
ฟิตเนสไม่กลัวกลัวมด
กลัวมดไม่ใช่มันจะกัดปวดทรมานมากเลยนะ
น่าจะประมาณ2 ถุงกว่าๆ
ตอนนี้ก็คือเตรียมถุงก็จะมีคนคนหนึ่งที่คอย
อีกคนนึงจะคอยเขี่ยฟางออก
คนหนึ่งจะเก็บฟางมันต้องสามคน แล้วก็คนหนึ่งก็คือคนคอยรับเมล็ด
เนี่ยตรงเนี้ยมันจะเม็ดจะออกตรงนี้
คนหนึ่งเป็นคนป้อน คนหนึ่งต้องป้อน
อีกคนหนึ่งเขี่ยฟาง
อันนี้คือเม็ดข้าวทั้งนั้นเลยนะเนี่ย
ใช่ไหมมันเป็นข้าวลีบไง
อ๋อข้าวลีบ
ถ้าข้าวลีบมันจะวิ่งออกทางเนี้ย เนี่ย เวลาเราป้อนเราก็จะเอาข้าว ป้อนตรงนี้ ปึ๊บมันจะมีเครื่องตีตีตี ตีเสร็จมันก็จะมาลงมาข้างล่าง ไอ้ข้าวลีบจะวิ่งออกนี้
คือมันเป็นมันเบาใช่ไหม
อันหนักๆข้าวก็จะลงนี่
โอเค
แล้วก็มาเทใส่ถ้ามันเต็มถัง
โอเค
แล้วทีนี้มันจะมีปัญหาเวลา ทำไปปางมันชอบมาอุดตรงนี้
แต่มันอุดตรงนี้
มันจะเยอะๆๆต้องมีคนหนึ่งเคลียร์
อ๋อเดี๋ยวมีคนเคลียร์
เอ๊ะเดี๋ยวคอยเคลียร์นะ
เดี๋ยวค่อยเคลียร์
โอเค
คอยเคลียร์แล้วก็ตีไปนู่น
โอเค
โอเคแล้วเราอะ
คนถือกล้องก็คอยยก
คอยดู
อันนี้ไปเทใส่นี่
โอเค
เดี๋ยวจะเป็นคนป้อนให้
โอเคได้
เดี๋ยวตอนนี้กินน้ำเตรียมพร้อม
แกตั้งกล้องไว้ตรงไหนตรงนู้น
ไม่ตั้งกล้องก็เดี๋ยวก็
นู่นนู่น แกตั้งนู้นน่ะ นู่นน่ะ ตรงนั้นน่ะ
ฮะ
เขามีขาตั้งอยู่
ก็เดี๋ยวกันเอาแค่นี้กันคือแนะนำแล้วเดี๋ยวพักเหนื่อยก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ
เอาเตรียมดื่มน้ำ
ตอนนี้คือเหลือ100 กิโลแต่ตอนนี้ ขึ้นสูงสูง กับต้นไม้ค่ะ โอเคค่ะ
เออ ฉันออกกำลังกายแล้ว
เออ นั่นแหละ แทมมารีนน่ะ
อ้าว แอล
อ้าวดึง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 กระโดด
ขึ้นสูงอีก
กระโดด ระวังหัวเข่ากันแล้วกัน
ฟิตเนส
อ่ะเอานี่เดี๋ยวฝนจะลงมาร้องฝนเตลงมาเตลงมาเตลงมาให้หน้าคอยหงหน้าคอยหงหน้าคอยหงให้ทรงคอยเปียกทรงคอยเปียกทรงคอยเปียกให้เสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียกเสื้อคอยเปียก จบ